อร่อยหน่อยเลยยกนิ้วด้วย
เร็วเอาไว้
นิ้วโป้งด้วยยกนิ้วโป้งด้วย
สวัสดีครับเร็วอี้อถ่ายแล้วนะ
สวัสดีครับ
อร่อยมากครับ
ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนครับ
อร่อยไหม
เออครับ
ทำท่าทำท่าชูมือชูมือชูนิ้วชูนิ้ว
เร็ว
ชูนิ้วชูนิ้วเลย เยี่ยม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 
เยี่ยมแล้ว
ต่อเลย
แล้วบอกใบแล้วใบนั้น ชอบกินมาม่าแล้วชอบกินอะไรอีกครับ
ชอบกินไก่ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ใบกินแบบมีความสุขไหมครับ
ครับ
ป้ายอแล้วแบบนี้ไป
เร็วตา
ไว้นั่งดีๆนั่งดีๆไม่ต้องกระโดดนั่งกินข้าวดี
แล้วก็ทำไง
แล้วก็อร่อยมากครับ
แล้วก็บอกว่าอย่าเลียนแบบใบนะครับเพราะใบไม่
เดี๋ยวเล่นแบบไปครับ
เพราะใบไม่กินผักครับ
ๆกินไว้กิน
เนาะ แต่ว่าใบรักโลกนะครับบอกเลย
รอไปกุ้งครับ
ไว้ให้ไว้กินไม่เสร็จก่อนดีก่อน
เอาบายบายครับบายบาย แล้วก็
ไว้ไม่เอาไม่เอา
จุ๊บ bye ครับ
เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อน